สวัสดีค่ะ วันนี้นานาตื่นเต้นมากๆเลยนะคะ เพราะว่าตอนนี้เนี่ยนะคะนานานั่งอยู่บนรถเบนซ์คันที่ต้องบอกว่าแปลกที่สุดในประเทศไทยเลยค่ะ แต่ว่าแปลกยังไง อยากรู้แล้วใช่ไหมอยากรู้งั้นไปดูกันเลยค่ะ นี่เป็นไงล่ะ เห็นกันแบบเต็มๆอย่างนี้รู้สึกแปลกตาใช่ไหมและตอนนี้ค่ะนานาอยู่กับแขกรับเชิญของเราแล้วก็เป็นเจ้าของรถเบนซ์คันนี้ด้วยนะคะ คุณกี่เพ้งแซ่ตั้งนั่นเอง สวัสดีค่ะแม้แต่พึ่งนะคะ
สวัสดีครับ
อย่าเพิ่งพูดว่ามันแปลกยังไงเพราะนานาเชื่อว่าตอนนี้ที่ชมกันอยู่เนี่ยก็ต้องรู้สึกว่า
ครับ ครับ
เอ๊ะ เป็นรถเบนซ์ยังไง เป็นยังไง เอ๊ะ มันยังไงทำไมถึงแปลกยังไงในประเทศไทยแปลกมากขนาดนี้
ฮะ ครับ
เดี๋ยวเราค่อยพูดกันในวันนี้
ครับ
และก็นานาจะเจาะลึกทุกชิ้นส่วนเลยทีเดียวนะคะสำหรับรถคันนี้ว่ามีอะไรบ้าง แล้วก็แปลกยังไง ได้รู้กันแน่นอนในรายการขอคนรักรถวันนี้ค่ะ ได้เวลาที่จะมารู้กันแล้วนะคะ ว่ารถคันนี้ที่บอกว่าแปลกที่สุดในประเทศไทยนั้นมันแปลกยังไง เท่าที่เห็นนานาว่าทุกคนก็รู้แล้วนะคะว่าแปลกมากๆยังไม่เคยเห็นรูปร่างหน้าตาของรถแบบนี้มาก่อนเลย เดี๋ยวนานาวันนี้นะคะ ขอเจาะลึกทุกๆชิ้นส่วนเลยนะคะเฮียเพ้ง
ครับ ครับ
ความพิเศษของรถคันนี้นะคะ มองจากข้างหน้าเนี่ยอาจจะไม่รู้สึกเท่าไหร่ แต่ไปมองจากข้างหลังนี้นะคะ โอ้โห เหมือนรถยุโรปยี่ห้อดังเลยทีเดียว ด้านท้ายรถนี่เลยนะคะ
ด้านท้าย ครับ
ต้องบอกว่าถ้านานายืนอยู่ปุ๊บแล้วนานามองไม่เห็นข้างหน้า
ครับ
นานาก็ต้องนึกว่าตอนนี้เนี่ยเป็น Mercedes-Benz SLK รุ่น SLK กำลังจอดอยู่
ใช่ครับ
ถูกต้องเลยใช่ไหมคะ
ถูกต้องฮะ
อันนี้คือเป็นความตั้งใจเลยหรือเปล่าคะว่าอยากจะให้มันเป็นเหมือนกับ เอส แอล เค
ตั้งใจครับ
ต้องตั้งใจที่จะให้เป็นแบบนี้เลยแต่เป็นแค่ท้าย
ครับ เป็นแค่ท้าย
ซึ่งให้มองจากท้ายแล้วเป็นเป็นเป็น
ท้าย
Mercedes-Benz
Mercedes-Benz
เราดูด้านท้ายกันนี่นะคะ ต้องบอกว่าเปิดได้ด้วย
ครับ
ใช่ไหมคะเปิดให้ดูนิดนึงได้ไหมคะ
ครับ เปิดได้ครับ
นี่เหมือนรถเก๋งทั่วไปเลยอะ
อ่า
ดูสิใส่ลำโพง
มีเครื่อง
มีใส่ของ มีหมวกกันน็อกด้วย
แล้วก็น็อก
แต่เป็นรถเก๋งที่ต้องมีหมวกกันน็อก
ครับ
เพราะว่าต้องขับแล้วใช้หมวกกันน็อกด้วยนะ
นะ ครับ
เดี๋ยวก่อนที่ไปถามว่าทำมายังไงนี่นะคะนานาขอถามกันว่า
ครับ
ความคิดแล้วก็ความคิดเริ่มที่จะทำคันนี้เนี่ยมันเริ่มจากอะไรอะคะ
อยากให้มันแปลกเหมือนฮาร์เลย์
ค่ะ
เพราะขี่ฮาร์เลย์อยู่
อ้าวคือปกติเนี่ยเฮียเพ้งขี่ฮาร์เลย์อยู่
ครับ ครับ
คือขี่มอเตอร์ไซค์อยู่
ขี่มอเตอร์ไซค์อยู่
แล้วยังไงคะ
แล้วก็อยากให้มันแบบว่านั่งสบายหน่อย เพราะอายุมากแล้ว
ค่ะ
ถ้าขี่สามล้อมันจะปลอดภัยเยอะ
อ
ใช่ไหมครับ
ืม ทั้งคันนี้ต้องบอกว่าเฮียเพ้งทำเองไปประมาณกี่เปอร์เซ็นต์คะ
ประมาณอยู่เจ็ดสิบ
เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์อ่ะ
ครับ
งั้นเดี๋ยวเราเริ่มจากด้านหน้าก่อนเลย
ครับ
ข้างหน้านี้นะคะ
ครับ
ดูไปเนี่ยก็คือเหมือนมอเตอร์ไซค์ทั่วไป
ครับ
ที่เราเห็น
ครับ
มีอะไรที่เพิ่มเติมแล้วก็แปลกใหม่ไหมคะ
ฮะ ก็ยัง ชิ้นส่วนทุกชิ้นนี่ก็เป็นของสเตนเลสหมด
ค่ะ อืม
แล้วก็แผงคอนี่ก็ทำเองครับ
นี่ทำเอง
นะแผงคอนี่อันนี้แผงคอใหญ่นะ
แสดงว่ามีโรงกลึงเองเลยหรือเปล่าคะ
ถ้ามีโรงกลึงเอง
อ๋อ
โรงงาน
คือเฮียเพ้งก็มีโรงกลึงเป็นของตัวเองแล้วก็ทำอันนี้ขึ้นมาเองเลยใช่ไหมคะ
ครับ ครับ ครับ
แสดงว่าเป็นการดีไซน์เองด้วย
ครับ
ว่าอยากจะให้เป็นแบบไหนใช่ไหมคะ
ครับ
ในส่วนไหนอีกบ้างไหมคะ
ส่วนตัวคัสซีนี่จะเป็นสเตนเลสหมด
ค่ะ อืม
นะ แล้วก็หัวรถด้านในบังโกลก็ของเราทำเองดุมล้อนี่สร้างเพิ่มเติมขึ้นมา
ค่ะ อืม ค่ะ
ดิสเบรกก็เพิ่มเติมขึ้นมาฮะ
อ๋อ
ก็มีพวกคันชัก
ค่ะ
คันชักหัวรถครับ
อืม
แล้วก็
คันชักหัวรถนี่จริงๆแล้วมีความจำเป็นยังไงอะคะ
จำเป็นก็คือคันส่งนั่นเองคันส่งแบบรถยนต์ครับ
อ๋อ โอ้โห
อืม
เรียกว่าเป็นมอเตอร์ไซค์ก็จริงแต่ทุกอย่างเหมือนรถยนต์มากๆเลยเพราะว่ามีอย่างหนึ่งที่นานาอยากบอกนะคะ
ฮะเหมือนรถยนต์ครับ ครับ
เห็นอย่างนี้เนี่ย ทราบไหมคะว่าจริงๆแล้วเนี่ยไม่ใช่เครื่องยนต์ของรถมอเตอร์ไซค์นี่ค่ะ
ครับ
เป็น หนึ่ง เจ นะคะเนี่ย
ครับ
นี่ แต่ต้อง
หนึ่ง เจ ครับ
ทำไมถึงมีความคิดที่จะเอาเครื่องยนต์ของรถยนต์มาใส่ในรถมอเตอร์ไซค์แบบนี้คะ
เพื่อให้แรงม้ามันพอวิ่งเพราะรถมันหนัก
อืมทั้งหมดประมาณเท่าไหร่คะน้ำหนัก
หมดก็พันหนึ่งร้อยหกสิบห้าโล
อ๋อส่วนนี้นี่คืออะไรคะเฮีย
อันนี้แผงปิดหม้อน้ำ
ค่ะ
ฮะอันนี้สเตนเลสนะ
อืม
เสร็จแล้วนี่
นี่คือนี่คือหล่อขึ้นมาใหม่เลยใช่ไหมคะ
นี่คือสร้างขึ้นมาเลยแหละ
สร้างขึ้นมาใหม่เลยนะคะ
ฮะครับสร้างขึ้นมาแล้วก็อันนี้ที่ใส่น้ำ
อันนี้เป็นอะไรคะหม้อหม้อหม้อน้ำ
หม้อหม้อหม้อน้ำ
อืม
ที่เกินก็มาพักพักน้ำหม้อพักน้ำ
หม้อพักอืมเนี่ยแหละคะตัวนี้คะ
นี่ power
น้ำมัน power
ครับ
อันนี้ก็คือน้ำมันเครื่อง
นั้น น้ำมันเครื่อง
อ๋อ
ในแอร์ด้วยแอร์ยังแอร์อยู่ข้างล่างนี่ครับ
นี่น้ำมันเครื่องนะคะและนี่ก็คือแอร์
ครับ แอร์
อ่า
อ่ะ
อ่า
อันนี้คือน้ำยาแอร์ครับ
อ๋อถังนี้กำลังจะถามเลยโอ้โหสี
งานน้ำยาแอร์
สีสวยมากๆสีสันสดใส
ครับเวลาแอร์เราหมดเราเติมเองเติมเองอันนี้ท่อท่อไอดีฮะ
อ๋อ อืม
แล้วก็นี่มานี่เครื่องเสียงอยู่นี่เครื่องเสียงอยู่นี่ครับ
อ๋อ มาต่อเข้ากับเครื่องเสียงตรงนี้ใช่ไหมคะ
ครับครับ อ่ะอันนี้หม้อกรองอากาศครับ
อืมแล้วมันต่อเข้ามายังไง
ต่อเป็นงวงเข้าไปข้างในเป็นกองเปลือยแต่ทำฝาปิดไว้เพื่อกันฝน
อ๋อ อันนี้ก็คือทำขึ้นมาใหม่เหมือนกันใช่ไหมคะ
ทำขึ้นมาครับทำขึ้นมาทำกับมือขึ้นมา
อืม แล้วมีมีชิ้นส่วนไหนไหมคะที่ทำมาแล้วรู้สึกว่าเป็นชิ้นส่วนที่ต้องใช้งบประมาณแพงมากที่สุด
ส่วนหน้าชุดนี้ประมาณเกือบสองแสนเนี่ย
แค่ด้านหน้านะคะ
เฉพาะร้านนี้
ยังไม่ยังไม่ไปถึงหลังคันชักนี่ยังไม่ถึงนะคะ
แม่มันเนี่ยฮะเกือบสองแสน
โอ้โห
เฉพาะไฟแสนกว่าบาทแล้ว
โอ้โห
ไฟนี่แสนกว่า
แค่ชุดข้างหน้านี่สองแสน
แล้วดิสเบรกอีก ดิสเบรกอีกก็หลายหมื่นประมาณยางเส้นละหมื่นนะ
โอ้ ค่ะ อืมงั้นถ้าถามเบ็ดเสร็จแล้วทั้งคันเนี่ยค่ะใช้เวลาทำทั้งหมดประกอบทุกชิ้นส่วนเข้าด้วยกันแล้วเนี่ยใช้เวลานานเท่าไหร่คะ
ทำทำไม่เต็มวัน
ค่ะ
ประมาณหกเดือนครับ
แล้วเวลามีปัญหาเสียล่ะคะซ่อมเองไหมคะ
ซ่อมเองฮะ
อ๋อ
ต้องซ่อมเอง
เพราะเราเป็นคนจัดการกับมันเองสร้างมันขึ้นมาเอง
ทำเองต้องซ่อมเองครับ
คันนี้ทำประกันรถได้ไหมคะ
ได้
อ๋อทำได้ด้วยแล้วทำไหมคะคันนี้
ทำได้ ทำแล้วพรบทำแล้วฮะ
อ๋อ แสดงว่าก็คือทำประกันได้เหมือนรถทั่วๆไปเลยใช่ไหมคะ
ครับ ทำได้ฮะ
แล้วเวลาขับขี่บนถนนนี่เป็นไงคะคนมอง
ฮะมันมี <laughs> มันเป็นคนมองเยอะ
ค่ะแล้วในส่วนของเรื่องของความปลอดภัยล่ะคะเราได้รับมาตรฐานมากน้อยแค่ไหนอะคะ
ครับ แต่คิดว่าคงปลอดภัยแหละเพราะว่าทุกอย่างก็เบรกก็ดี เบรกหน้าดีเบรกหลังก็ดี การขับทรงตัวก็ ก็ดี
ค่ะ
ถ้าอยู่ที่คนขับด้วย
แล้วคนขับต้องเป็นเราด้วย
คนขับฮะต้องเป็นเป็นขับเป็นด้วยถ้าขับไม่เป็นก็อาจจะอันตรายก็ได้นะ
ค่ะ อืมอันนี้ก็คืออยู่ที่ความเคยชินของคนขับด้วยใช่ไหมคะ
นะ ครับ ครับ
แล้วขับไปนี่อยากรู้ว่าเวลาแบบคุณตำรวจคุณตำรวจเนี่ยค่ะเขามองเนี่ยเขา
อ๋อมองเลยเขาก็ยกนิ้วให้ <laughs> สวยนี่กันอย่างเดียว
อ๋อนะคะคือมองมองด้วยความชื่นชมไม่ได้ว่าอะไรใดทั้งสิ้น
ฮะ
มีคนติดต่อไหมว่าอยากจะ ให้ทำแบบนี้ขึ้นมาอีกทำขายบ้างล่ะนอกจากตอนนี้ทำใช้เองใช่ไหมคะ
ครับ
มีไหมคะ
มี
แล้วเฮียเพ้งตอบเขาว่าไงคะ
ทำไม่ไหวไม่ทำแล้ว
ทำแค่คันเดียวเท่านั้น
คันเดียวเอง
แล้วงบประมาณที่สิ้นเปลืองไปทั้งหมดกับคันนี้ค่ะ
เจ็ดเจ็ดแสนกว่า
ใช้ไปทั้งหมด <gasps> เจ็ดแสนกว่า
ครับ
นี่ซื้อรถญี่ปุ่นได้คันหนึ่งเลยนะคะเนี่ย
กระบะได้คันครับ
ใช่เลยค่ะ
ครับ
แล้วทำไมถึงคิดมาทำคันนี้คะ
ก็ อยาก ทำของว่าเอาไว้เล่นน่ะ ทำเล่นๆขนาดทำเล่นๆเท่านั้นเองนะ
ทำเล่นๆค่ะทำเล่นๆแต่เป็นของเล่นที่ต้องบอกว่าน่าสนใจมากทีเดียวแล้วก็ต้องบอกว่าคันนี้เนี่ยทำเบ็ดเสร็จเนี่ยแล้วตัวของเฮียเพ้งเองได้มาร่วมทำกับคันนี้ทั้งหมดประมาณ
ก็ออกมาเป็นรถ ครับ
เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์
ครับ
นอกเหนือจากนั้นก็คือเป็นการประกอบเอาชิ้นส่วนต่างๆมาผสมกันใช่ไหมคะ
ฮะ ชิ้นส่วนต่างๆซื้อมา
เฮียเพ้งช่วยสตาร์ทเครื่องให้หน่อยได้ไหมคะ อ๋อ อ๋อ
แล้วก็แอร์ก็เปิดตรงนี้ครับ
อ่านี่เปิดแอร์เปิดแอร์
เปิดแอร์เปิดแอร์
โอ้ยมีลมเย็นด้วยแอร์เย็นมากโอ้ยเย็นสบายแล้วก็เกียร์ก็อยู่ตรงกลาง
เปิดไฟ เกียร์อยู่กลาง
อ๋อนี่ไงมีเกียร์เหมือนเกียร์ automatic automatic ทั่วไปเลยใช่ไหมคะอันนี้คือเบรก
อ่ะ ครับ ครับคันเร่งอยู่นี่ครับเนี่ย
เบรก
คันเร่งอยู่นี่
อ๋อเท้านี่คือใช้แต่เบรกอย่างเดียว
อ่าใช้เบรกอย่างเดียว
เท้านี่ใช้เบรกอย่างเดียวนะคะอ๋อ
ครับครับ เบรกหน้าก็คือมือ
เบรกหน้าคือมืออ๋อคือเรียกว่ามันเป็น
มือครับ
mix กันเลยนะคะระหว่างความเป็นมอเตอร์ไซค์กับความเป็นรถยนต์
นี่กันนะ ครับ ครับ
แหมต้องบอกวันนี้นะคะตั้งแต่ต้นรายการนี้เราไม่เห็นพ่อหนุ่มพีเคเลยเฮียเพ้งรู้ไหมคะว่าตอนนี้เนี่ยนะคะพีเคเขาไปไหนเขาไปเตรียมรอที่จะให้เฮียเพ้งนี่นะคะช่วยอนุญาตให้เขาขับรถคันนี้พาไปรับสาวๆบ้างจะได้ไหม
ครับ ไม่ ได้
อ่า งั้นตอนนี้เดี๋ยวเราไปดูดีกว่าว่าพี่พีเคเนี่ยหลังจากที่ได้ขับรถคันนี้เลยนะเขาเป็นยังไงบ้างไปชมใน วี ที อาร์ กันเลยค่ะ
ผมเห็นผมเห็นเฮียขับมาตั้งเยอะแล้ววนหมู่บ้านอย่างเงี้ยมันยังไม่โดนใจโก๋อย่างเรา ขออนุญาตเฮียคันนี้ออกไปลองถนนใหญ่ได้ไหม
ได้เอาเลย
ดูสิว่า คนแถวเนี้ยหรือว่าสาวๆแถวเนี้ยเขาจะเห็นแล้วเขาจะกรี๊ดกร๊าดกับเราสองคนขนาดไหน
เอาเอา
แต่ก่อนที่จะออกถนนใหญ่นะครับแน่นอนทุกคนทำควรจะทำตามเหมือนกันนะครับ
ครับ
หมวกกันน็อกใส่เฮีย
ต้องใส่หมวกกันน็อกไปไปใส่ก่อน
ต้องใส่ครับเฮีย
銀の仮面に黒マフラー、額に輝く ブイとブイ、ストップゴッドの悪巧み、肘の
เอาเลย
วันนี้
叫びは
พี่พีเคนะคะนี่คุณพ่อพี่นะคะเยายเพลงนะคะ
สวัสดีครับ
กำลังจะไปไหนจ๊ะ
จะไปหมู่บ้านระดาวันค่ะ
เอาเลย
เฮียไปได้ไหม
ได้
จะมีใครจะโดนถ่ายไหมเนี่ยจะโดนปาปาราซี่ไหมชื่อน้องอะไรจ๊ะ น้องแป้งชื่อน่ารักหน้าตาน่ารักด้วยนะเฮียนะเอานะอ่ะน้องแป้งน้องแป้งกลัวเปล่า ขึ้นมาเถอะขึ้นมาเถอะไม่เป็นไรขึ้นมาเถอะ ขึ้นมาเถอะคือ ไปแล้วดาวันแค่นี้ใช่ไหมแล้วมาดูว่าความสวยนี่คันเดียวในประเทศไทยขึ้นมาเถอะพี่พีเคเชื่อไว้ใจได้ปะ เออนะ
กลัวไหมคะ
ยังเรียนอยู่ป่ะเนี่ยเดินดีมากเลยเนี่ย target เลยมาขึ้นมาเลยขึ้นมาเลย มาเลย
赤い胸誓いの印は
ขอบคุณเฮียเพ้งมาก ๆ เลยที่นำรถสวย ๆ มาให้เราได้ดูกัน แล้วก็รวมถึงขอบคุณที่ได้สร้างรถแบบนี้ให้เราได้ชื่นชมกันนะคะขอบคุณมากค่ะ
ครับ สวัสดีครับ